ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องชายชาแนลวันนี้ชายชาแนลนะฮะก็มาส่งป้าย ป้ายปันปันเจียแปนฮะศูนย์รวมสินค้ามือสองส่ง ตรงจากญี่ปุ่นนะฮะมีเสื้อผ้ากระเป๋าของเด็กเล่นรองเท้าจักรยานเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านหลากหลายชนิดนะฮะอยู่ที่นี่ที่เดียวนะฮะมือสองนะครับอยู่ตรงข้ามกับแมคโครนะฮะอ่าเนี่ยนะแมคโคร แมคโครฮะตรงข้ามแมคโครตรงนั้นบิ๊กซีฮะ แล้วก็ติดกับอ่าขยับมานิดนิดนึง ติดกับ เอ็ม พี ค้าส่งอาหารทะเลนะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับโอโซมาสด้าถ้าใครมาก็ ไปยูเทิร์นตรงนั้นมาตรงปั๊มเลยปั๊มไปนะครับ ปั๊มปตททางโน้นครับ แล้วก็ไปยูเทิร์นมาแล้วกลับมาปุ๊บ อ่าแล้วก็มาตรงนี้นะฮะ ปันปันเจแปนนะฮะ ราคาเป็นกันเองครับแตะแตะขนาดจอฮะ ก็ราคาเป็นกันเองราคาถูกครับของ ถูกมากนะฮะส่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับราคาไม่แพงฮะสินค้ามามากมายนะฮะเรา เอ่อเดี๋ยวจะพาท่านไปดู ของใช้มากมายมีจานมีช้อน อ่าส่งตรงจากญี่ปุ่นของมือสองนะครับท่านใดสนใจก็มาใช้บริการได้นี่คนจัดฮะ ช่วยจัดนะ อ่าลูกค้าก็เยอะนะครับอ่าส่องตรงนี้นิดนึงครับผมเนี่ยว่าสวยขนาดไหนครับราคาไม่แพงครับ อ่านี่ก็เป็นมือสองหมดนะพี่เนาะ
ได้ค่ะ
ของมือสองหมดนะครับ
มือสองก็จะมีมือหนึ่งด้วยค่ะ
เอ่อนี่พี่คนขายครับมีอะไรบ้างพี่แนะนำชื่อนิดนึงนะมาดูเข้ากล้องเนี่ย YouTube เข้า YouTube นะเนี่ย
โอ้เข้ายูทูบ
อ่าเข้า YouTube
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีแนะนำชื่อ
สวัสดีค่ะ
อ่าเข้าไกลนิดนึงอ่า
ร้านปันปันเจแปนค่ะสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนะคะค่ะ
อ่า ครับผม
มีทั้งของใหม่และของมือสองจ้ะ
เอามือลงก่อนก็ได้พี่อ่าแนะนำแนะนำอ่าแนะนำต่อ
พี่พาค่ะจ้า
อ่า มีอะไรบ้างพี่ อ่าตามไปตามพี่ไปมีอะไรบ้างแนะนำวันนี้
มีสร้อยให้นางรำนะคะสร้อยจ้า
มีสอย นะครับผม ครับผมเอาตามมา
อ่า
ตามตาม ตามพี่เข้าไปเลย
อะไรนะคะ
เอา
อันนี้อะไรนะ โมเดลจ้า
มีโมเดลโมเดลเอาถ่ายโมเดล
จ้าแล้วก็ของแต่งบ้านจ้ะ
มีโมเดล
นี่ก็มุมสวยๆจากแก้วค่ะแก้วแก้วไวน์แก้วเบียร์จ้ะ
ครับผม ไปครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องชายชาแนลนะฮะมีตู้
ค่ะ ตู้ค่ะตู้จ้ะ
อ่าตู้ให้เห็นบริบทตู้ใหญ่ๆเลย
ค่ะราคา
ถ่ายถ่ายไกลๆนิดนึง
ราคาตอนนี้เดี๋ยวจะลดให้พิเศษนะคะ
ครับผมนี่มีตู้ตู้โชว์ครับนี่นี่นี่ตู้โชว์
งาน
นะเปิด
งานแต่งบ้านจ้ะ
ครับ วางตรงวางแก้วนะครับเป็นไม้สักไม้ดีไม้เนื้อดี
ไม้สนค่ะไม้สนนอกจ้ะ
ไม้สนครับ ครับผมไม้
แล้วก็อันนี้ของแต่งบ้านจ้ะ
อ่าของญี่ปุ่นครับผม
ค่ะของแต่งบ้านถ้วยกาแฟค่ะ
ถ้วยกาแฟกาแฟมีหลากหลายชนิดนะฮะ
ตุ๊กตาค่ะ
ตุ๊กตา
ด้านบนเลยค่ะอันนั้นมีพลังค่ะ
โอ้เนี่ยขยับมาเนี่ยถ่ายมาเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยถ่ายกัน
แจกันค่ะอันนี้แจกันจ้ะ
ครับผม นี่มีแจกันครับผม
มีวัวด้วยค่ะวัวด้านล่างจ้ะวัวค่ะ เป็นงานทาสีจ้ะ แล้วก็ด้าน จ้ะ
อ่าดูด้านนี้ครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่ง
ด้านนู้น
วาง หรือกดช่องนี้ไปไหนนะฮะยังชมช่องชายชาแนลต่อนะครับผม มีตู้อ่านี่ก็ตู้โชว์นะครับ
ตู้จ้ะ
ดูตู้โชว์ นะครับผม
ครับ
ที่นอน โซฟงโซฟาปรับได้ มีตู้หลากหลายนะครับอันนี้ มีตู้วางแบบญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผม
โชว์
เพราะว่าของส่วนมากสั่งมาตรงมาจากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
ใครที่สนจิตสนใจนะครับตู้โชว์ราคาไม่แพงครับเป็นไม้เนื้อดีไม้สนไม้อะไรต่างๆมากมายนะครับ
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
มีตู้เสื้อผ้าครับตามมาครับท่านผู้ชม
ตู้ชักงานแกะจ้ะ
เออ ครับผมอาจจะไม่ได้เปิดไฟตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม
ไฟ ไฟ กำลังไฟน้อยค่ะไม่ค่อยมี
กำลังไฟน้อยครับเอาส่องส่องนิดนึงครับผม มีของหลากหลาย ครับ
เออขายตามสภาพเลย
ขาย ขายตามสภาพครับท่านผู้ชมขายตามสภาพครับอ่า
ตามสภาพจะราคาต่อรองกันได้จ้ะ
สภาพที่ ราคาต่อรองกันได้นะครับผมมีไม้กงไม้ก๊อกมือสองครับท่านผู้ชม
ขอบคุณนะคะขอบพระคุณในความกรุณาจ้า
ไม้กงไม้ก๊อกมือสองนะครับต้องการที่จะไปตีก๊อกตีกบตีอะไรก็ได้ครับยกเว้นตีเมียตีผัวนะฮะไม่เอาไม่สนับสนุน
แล้วก็มีมีตู้วางราคาตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเซลล์ให้เลยค่ะเพราะว่าราคาโควิดเลยจ้ะตอนนี้จ้ะ
เอา อ่า ครับราคาโควิดในพี่พาก็ลดให้ใครที่กำลังติดตามรับชมช่องชายหมออิสระชกุลหรือช่องชายชาแนลก็สามารถมาติดต่อพี่พาได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ร้านปันปันจ้ะ
นะราคาอ่าปันปันเจแปนที่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาดูนิดนึงก่อนที่จะ
พี่สาวของสายชนค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีโต๊ะมี
โต๊ะที่นะครับ
โซฟา แต่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะลูกค้ามาลื้อมากเลยจ้ะ
ครับ มี หลากหลายครับ มีอ่ารถเข็นเด็กนะฮะรถเข็นไอ
จ้ะ
เวลาไปเที่ยวไปอะไรเข็นเด็กเข็นอะไรก็มือสองนะครับ มีของเล่นของอะไรต่างๆ มากมายกรอบตรงสองรูปครับ ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
ถ่ายถ่ายป้ายให้ด้วยเนาะขยะก็ไม่มาเก็บให้เลยจ้ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วเมื่อกี้
นะคะขอบคุณค่ะร้านสวยมากจ้ะ
มาถ่ายอีกรอบก็ได้
เอ่อ ทำเพจให้ด้วยเหรอ
อ่า
ฮะ
รีวิวให้ด้วยครับ
รีวิวให้ด้วยโอ้โห
เสียเสียก็มีเพจอยู่แล้วจ้ะ
ใจจริงๆ
สินค้ามือสองครับ บอกบอกที่กัดด้วยว่าอยู่ตรงไหน ตรงข้ามแมคโครมาง่าย
บุรีรัมย์จ้ะ
อ่าวีรามอยู่ตรงนี้นะครับผม
จ้ะ
สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องชายชาแนลหรือชายมอยสระโชกุนนะครับผมก็เห็นพี่พานะครับ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ให้เห็นหน้านิดนึงเอาให้เห็นหน้าเอ่อพี่พาให้เห็นหน้านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ
เห็นไหมยอมลาออกจากอับทำงานอยู่
กทมค่ะ
กทมครับ เป็นพนักงาน
ค่ะ
ยอมลาออกมาขายตรงนี้นะครับ ลงของแต่ละครั้งเป็นเทนอ่าเทรลเลอร์เลยใช่ไหมพี่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เลย
ใช่ค่ะ จ้ะ เปิดตู้ทุกเดือนค่ะ
เปิดตู้ทุกเดือน
ค่ะติดตามเพจได้ค่ะตามป้ายเลยจ้ะ
เออ ครับผมก็สามารถติดตามชมของเพจของพี่แกได้นะครับสำหรับวันนี้ชายชาแนลลาไปก่อนสวัสดีครับ